สมมุติว่าถ้าได้โอกาสทำอ่ะอย่าง
อ่า
อ่า อี พี อัลบั้มเนี้ย จะทำเกี่ยวกับความเชื่อของสี่ภาคทั่วไทย ถ้าเราได้ทำเพลงนะครับในโอกาสต่อไปในซิงเกิลในอัลบั้มต่อไป อยากจะไปทำเพลงของความเชื่อ อื่นๆจากประเทศอะไรอีก
อ่า
มีเล็กๆไว้ไหมมีเล็งไว้ไหม
หมายถึงว่านอกจากสี่ภาคนี้เหรอ
ใช่นอกนอกจากประเทศไทยเลย
หนูอาจจะไม่ได้เชิงว่าเป็นความเชื่อของประเทศไหนนะคะ แต่ว่าแค่หนูชอบเชื่อในทฤษฎีหนึ่งว่าแบบโลกคู่ขนานมันมีอยู่จริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าหนูเอาอยากแบบอยากลองเล่าเลยแบบว่า จริงๆแล้วเราอาจจะมีตัวตนหนึ่งที่เราแบบไม่เคยรู้หรือเปล่า แต่ว่าตัวตนนั้นอ่ะ มันถูกซ่อนอยู่ไม่เคยปลุกออกมา ถ้ามันมีอะไรที่สะกิดเราและ inspire มาอาจจะปลุกตัวตนในโลกคู่ขนานนั้นออกมาจริงๆได้ เออน่าหนูว่าน่าลองทำเพลงดีอะค่ะ
ชอบที่ที่หนึ่งเป็นประตู
อ่า
สีแดง
ประตูสีแดง
ๆใช่
อ๋อประตูวัดใช่ไหมหนูนี่ก็ประตูอย่างนี้
ใช่
พอพี่บอกเป็นประตูนึกถึงโดเรมอน
หนูก็ประตูสีชมพู
ๆที่ที่อยู่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าฮะ
อ๋อประตูประตูวัด
ประตูวัด
โอ้นี่ประตูนี่เลยจ้ะ
รูปภาพ
ประตูวัดเสาโทริอิอะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
เออ
ไปเจอรูปภาพหนึ่งที่เหมือนมีน้ำแล้วก็สะท้อน ก็จะคล้ายๆชาวลีแต่ว่าอยากพูดถึงบรรยากาศ
อ๋อ
ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตก
มัน
มันน่าจะมีอะไรที่แบบ
แตกต่างกันไปเนาะ
ใช่
ดี อ่ะเพลงเพลงซิงสามแล้วอ่ะซิงสี่ยังไง
นี่เรียงซิงมาเลยนะ
เราอยากเล่าถึงแบบความเชื่อในแบบ
นั่งหน่อยค่ะ
คือทุกทุกสิ่งทุกอย่างอะเป็นพลังงานแบบ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติมีพลังงานหมดเลยเราแบบ อยากเล่าถึงแบบการเชื่อมต่อตัวเราอะกับ กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แม่น้ำหรือว่าอะไรกับธรรมชาติทั้งหมดอะค่ะ
ในในระหว่างที่คุโรกิกำลังเล่ามิโองฮะ อะไรครับ
อ้าวก็เชื่อมต่อ
เชื่อม
เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อเชื่อมจิตเหรอเชื่อมจิตเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อมต่อไง
ใช่
<laughs>
เรียกว่าเรียกว่ากำลังจะเชื่อมจิตไปอีกโลกแล้วครับผม
ก็อยากจะเชื่อมเชื่อมให้เลย
เอ้ยนี่ไง มีใครอยากไปนอกโลกไหมอะ
เฮ้ย
ความ
เล่าเกี่ยวกับนอกโลกสักอันไหม
ก็เท่นะ
อาจจะ feel แบบ feel ไซเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ดีนะ
อ๋อก็ล้ำๆกันไปเลยเจ๋งดี
โยโกะถอดจิตไปแล้ว
ทางบ้านว่าไงทางบ้าน
ไม่รู้จะเชื่ออะไรอ่ะเพราะว่าแบบ อย่างแบบเรื่องโลกหลังความตายนี้เรายังเชื่อเลยว่ามันไม่มีจริง
ไม่
อ่า
อ่าอ่า